เสียงสั่งจิต รีเซ็ตจิต เบาสบายจิตใจ ฟังก่อนนอน แล้วปล่อยให้ตัวเอง นอนหลับไปเลย ปล่อยให้จิตใต้สำนึกทำงานอย่างแท้จริง ปล่อยร่างกายให้สบายที่สุด ผ่อนลมหายใจเข้าออกช้าๆ รู้สึกผ่อนคลายทั่วร่างกาย รู้สึกถูกปลดปล่อย เบาสบายที่สุด เบาสบายที่สุด อนุญาตให้ร่างกายของคุณผ่อนคลายที่สุด และพร้อมรับฟังคำยืนยันเหล่านี้ ฉันขอตั้งจิตให้อภัยตัวเองอย่างแท้จริง อะไรก็ตามที่ฉันเคยทำร้ายตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นคำพูด ความรู้สึก การกระทำ ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ ฉันให้อภัยตัวเองทั้งหมด ฉันให้อภัยตัวเองที่เคยคิดมากไป ฉันให้อภัยตัวเองที่เคยต่อว่าตัวเอง เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ฉันให้อภัยตัวเองที่เคยกังวล เคยกลัว ฉันขอตั้งจิต เริ่มต้นทุกอย่างในชีวิตด้วยพลังงานที่ดี อะไรก็ตามที่เป็นพลังงานลบ ที่แอบแฝงอยู่ในร่างกายฉัน จิตใจฉัน ที่ทำให้ฉันเผลอคิดลบ จงจางหายไป จงจางหายไป ฉันขอลบพลังงานลบ ความคิดลบ ความกังวล และความกลัวออกไป ในร่างกายและจิตใจนี้ ไม่มีพื้นที่สำหรับพลังงานลบอีกต่อไป ฉันเข้าใจตัวเองมากขึ้น ฉันเข้าใจทุกบทเรียนที่จักรวาลส่งมาให้ ฉันไม่ใช่ความคิดของฉัน แต่ฉันคือจิตวิญญาณที่แท้จริง ฉันคือจิตวิญญาณที่แท้จริง ฉันรู้ว่าฉันต้องการอะไร ฉันรู้ว่าฉันเป็นใคร ฉันรู้ว่าฉันรักปัจจุบัน ฉันเลือกการอยู่กับปัจจุบัน อดีตไม่มีผลกับฉันอีกต่อไป ฉันขอตั้งจิต รีเซ็ตจิตใจและจิตวิญญาณ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อะไรที่ผ่านมาแล้ว ฉันยกโทษให้อภัย และไม่ว่าใครก็ตามที่เคยทำอะไรกับฉัน ฉันขออโหสิกรรม ฉันเต็มใจปลดปล่อยพลังงานลบออกไปจากร่างกายและจิตใจ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ฉันขอรีเซ็ตจิตใหม่ เป็นคนที่มีความสุข อยู่กับปัจจุบัน สงบกับปัจจุบัน รวมถึงสงบสุขกับอดีต ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยทุกคน ฉันเข้าใจ ฉันรับผิดชอบ ฉันเรียนรู้ว่าจักรวาลสอนอะไรกับฉัน ฉันตั้งจิตใจ ขอยกทุกอย่างที่ฉันหนักใจในตอนนี้ออกไป ขอยกความกลัวออกไป ขอยกความเสียใจออกไป ขอยกความรู้สึกผิดออกไป จากนี้ฉันตั้งจิตตั้งใจ เป็นคนที่มีความสุขกับปัจจุบัน อะไรก็ตามที่ผ่านมาแล้ว ฉันให้อภัย ฉันอโหสิกรรม ฉันทำดีที่สุดแล้ว และฉันเข้าใจตัวเอง เข้าใจผู้อื่น ฉันแค่รับผิดชอบ ฉันแค่รับผิดชอบ ขอบคุณจิตใต้สำนึกที่เก็บฉันไว้ให้ปลอดภัย ตอนนี้ฉันกำลังจะไปต่อแล้ว ตอนนี้ฉันเลือกตัดสินใจมีชีวิตในปัจจุบัน ฉันมีความสุขกับปัจจุบัน ฉันสงบสุขกับทุกสิ่งที่ผ่านมา ฉันมีความสุขอย่างแท้จริง ร่างกายและจิตใจของฉันเบาสบายที่สุด ฉันให้อภัยกับทุกคน ฉันขอตั้งจิต ให้อภัยตัวเองอย่างแท้จริง อะไรก็ตามที่ฉันเคยทำร้ายตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นคำพูด ความรู้สึก การกระทำ ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ ฉันให้อภัยตัวเองทั้งหมด ฉันให้อภัยตัวเองที่เคยคิดมากไป ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยต่อว่าตัวเอง เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ฉันให้อภัยตัวเองที่เคยกังวล เคยกลัว ฉันขอตั้งจิต เริ่มต้นทุกอย่างในชีวิตด้วยพลังงานที่ดี อะไรก็ตามที่เป็นพลังงานลบ ที่แอบแฝงอยู่ในร่างกายฉัน จิตใจฉัน ที่ทำให้ฉันเผลอคิดลบ จงจางหายไป จงจางหายไป ฉันขอลบพลังงานลบ ความคิดลบ ความกังวล และความกลัวออกไป ในร่างกายและจิตใจนี้ ไม่มีพื้นที่สำหรับพลังงานลบอีกต่อไป ฉันเข้าใจตัวเองมากขึ้น ฉันเข้าใจทุกบทเรียนที่จักรวาลส่งมาให้ ฉันไม่ใช่ความคิดของฉัน แต่ฉันคือจิตวิญญาณที่แท้จริง ฉันคือจิตวิญญาณที่แท้จริง ฉันรู้ว่าฉันต้องการอะไร ฉันรู้ว่าฉันเป็นใคร ฉันรู้ว่า ฉันรักปัจจุบัน ฉันเลือกการอยู่กับปัจจุบัน อดีตไม่มีผลกับฉันอีกต่อไป ฉันขอตั้งจิต รีเซ็ตจิตใจและจิตวิญญาณ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อะไรที่ผ่านมาแล้ว ฉันยกโทษ ให้อภัย และไม่ว่าใครก็ตามที่เคยทำอะไรกับฉัน ฉันขออโหสิกรรม ฉันเต็มใจปลดปล่อยพลังงานลบออกไปจากร่างกายและจิตใจ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ฉันขอรีเซ็ตจิตใหม่ เป็นคนที่มีความสุข อยู่กับปัจจุบัน สงบกับปัจจุบัน รวมถึงสงบสุขกับอดีต ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยทุกคน ฉันเข้าใจ ฉันรับผิดชอบ ฉันเรียนรู้ว่าจักรวาลสอนอะไรกับฉัน ฉันตั้งจิตใจ ขอยกทุกอย่างที่ฉันหนักใจในตอนนี้ออกไป ขอยกความกลัวออกไป ขอยกความเสียใจออกไป ขอยกความรู้สึกผิดออกไป จากนี้ฉันตั้งจิตตั้งใจ เป็นคนที่มีความสุขกับปัจจุบัน อะไรก็ตามที่ผ่านมาแล้ว ฉันให้อภัย ฉันอโหสิกรรม ฉันทำดีที่สุดแล้ว และฉันเข้าใจตัวเอง เข้าใจผู้อื่น ฉันแค่รับผิดชอบ ฉันแค่รับผิดชอบ ขอบคุณจิตใต้สำนึกที่เก็บฉันไว้ให้ปลอดภัย ตอนนี้ฉันกำลังจะไปต่อแล้ว ตอนนี้ฉันเลือกตัดสินใจมีชีวิตในปัจจุบัน ฉันมีความสุขกับปัจจุบัน ฉันสงบสุขกับทุกสิ่งที่ผ่านมา ฉันมีความสุขอย่างแท้จริง ร่างกายและจิตใจของฉันเบาสบายที่สุด ฉันให้อภัยกับทุกคน ฉันขอตั้งจิต ให้อภัยตัวเองอย่างแท้จริง อะไรก็ตามที่ฉันเคยทำร้ายตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นคำพูด ความรู้สึก การกระทำ ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ ฉันให้อภัยตัวเองทั้งหมด ฉันให้อภัยตัวเองที่เคยคิดมากไป ฉันให้อภัยตัวเอง ที่เคยต่อว่าตัวเอง เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ฉันให้อภัยตัวเองที่เคยกังวล เคยกลัว ฉันขอตั้งจิต เริ่มต้นทุกอย่างในชีวิตด้วยพลังงานที่ดี อะไรก็ตามที่เป็นพลังงานลบ ที่แอบแฝงอยู่ในร่างกายฉัน จิตใจฉัน ที่ทำให้ฉันเผลอคิดลบ จงจางหายไป จงจางหายไป ฉันขอลบพลังงานลบ ความคิดลบ ความกังวล และความกลัวออกไป ในร่างกายและจิตใจนี้ ไม่มีพื้นที่สำหรับพลังงานลบอีกต่อไป ฉันเข้าใจตัวเองมากขึ้น ฉันเข้าใจทุกบทเรียนที่จักรวาลส่งมาให้ ฉันไม่ใช่ความคิดของฉัน แต่ฉันคือจิตวิญญาณที่แท้จริง ฉันคือจิตวิญญาณที่แท้จริง ฉันรู้ว่าฉันต้องการอะไร ฉันรู้ว่าฉันเป็นใคร ฉันรู้ว่า ฉันรักปัจจุบัน ฉันเลือกการอยู่กับปัจจุบัน อดีตไม่มีผลกับฉันอีกต่อไป ฉันขอตั้งจิต รีเซ็ตจิตใจและจิตวิญญาณ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อะไรที่ผ่านมาแล้ว ฉันยกโทษให้อภัย และไม่ว่าใครก็ตามที่เคยทำอะไรกับฉัน ฉันขออโหสิกรรม ฉันเต็มใจปลดปล่อยพลังงานลบออกไปจากร่างกายและจิตใจ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ฉันขอรีเซ็ตจิตใหม่ เป็นคนที่มีความสุข อยู่กับปัจจุบัน สงบกับปัจจุบัน รวมถึงสงบสุขกับอดีต ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยทุกคน ฉันเข้าใจ ฉันรับผิดชอบ ฉันเรียนรู้ว่าจักรวาลสอนอะไรกับฉัน ฉันตั้งจิตใจ ขอยกทุกอย่างที่ฉันหนักใจในตอนนี้ออกไป ขอยกความกลัวออกไป ขอยกความเสียใจออกไป ขอยกความรู้สึกผิดออกไป จากนี้ฉันตั้งจิตตั้งใจ เป็นคนที่มีความสุขกับปัจจุบัน อะไรก็ตามที่ผ่านมาแล้ว ฉันให้อภัย ฉันอโหสิกรรม ฉันทำดีที่สุดแล้ว และฉันเข้าใจตัวเอง เข้าใจผู้อื่น ฉันแค่รับผิดชอบ ฉันแค่รับผิดชอบ ขอบคุณจิตใต้สำนึกที่เก็บฉันไว้ให้ปลอดภัย ตอนนี้ฉันกำลังจะไปต่อแล้ว ตอนนี้ฉันเลือกตัดสินใจมีชีวิตในปัจจุบัน ฉันมีความสุขกับปัจจุบัน ฉันสงบสุขกับทุกสิ่งที่ผ่านมา ฉันมีความสุขอย่างแท้จริง ร่างกายและจิตใจของฉันเบาสบายที่สุด ฉันให้อภัยกับทุกคน ฉันเต็มใจปลดปล่อยพลังงานลบออกไปจากร่างกายและจิตใจ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ฉันขอรีเซ็ตจิตใหม่ เป็นคนที่มีความสุข อยู่กับปัจจุบัน สงบกับปัจจุบัน รวมถึงสงบสุขกับอดีต ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยทุกคน ฉันเข้าใจ ฉันรับผิดชอบ ฉันเรียนรู้ว่าจักรวาลสอนอะไรกับฉัน ฉันตั้งจิตใจ ขอยกทุกอย่างที่ฉันหนักใจในตอนนี้ออกไป ขอยกความกลัวออกไป ขอยกความเสียใจออกไป ขอยกความรู้สึกผิดออกไป จากนี้ฉันตั้งจิตตั้งใจ เป็นคนที่มีความสุขกับปัจจุบัน อะไรก็ตามที่ผ่านมาแล้ว ฉันให้อภัย ฉันอโหสิกรรม ฉันทำดีที่สุดแล้ว และฉันเข้าใจตัวเอง เข้าใจผู้อื่น ฉันแค่รับผิดชอบ ฉันแค่รับผิดชอบ ขอบคุณจิตใต้สำนึกที่เก็บฉันไว้ให้ปลอดภัย ตอนนี้ฉันกำลังจะไปต่อแล้ว ตอนนี้ฉันเลือกตัดสินใจมีชีวิตในปัจจุบัน ฉันมีความสุขกับปัจจุบัน ฉันสงบสุขกับทุกสิ่งที่ผ่านมา ฉันมีความสุขอย่างแท้จริง ร่างกายและจิตใจของฉันเบาสบายที่สุด ฉันให้อภัยกับทุกคน ฉันเต็มใจปลดปล่อยพลังงานลบออกไปจากร่างกายและจิตใจ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ฉันขอรีเซ็ตจิตใหม่ เป็นคนที่มีความสุข อยู่กับปัจจุบัน สงบกับปัจจุบัน รวมถึงสงบสุขกับอดีต ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยทุกคน ฉันเข้าใจ ฉันรับผิดชอบ ฉันเรียนรู้ว่าจักรวาลสอนอะไรกับฉัน ฉันตั้งจิตใจ ขอยกทุกอย่างที่ฉันหนักใจในตอนนี้ออกไป ขอยกความกลัวออกไป ขอยกความเสียใจออกไป ขอยกความรู้สึกผิดออกไป จากนี้ฉันตั้งจิตตั้งใจ เป็นคนที่มีความสุขกับปัจจุบัน อะไรก็ตามที่ผ่านมาแล้ว ฉันให้อภัย ฉันอโหสิกรรม ฉันทำดีที่สุดแล้ว และฉันเข้าใจตัวเอง เข้าใจผู้อื่น ฉันแค่รับผิดชอบ ฉันแค่รับผิดชอบ ขอบคุณจิตใต้สำนึกที่เก็บฉันไว้ให้ปลอดภัย ตอนนี้ฉันกำลังจะไปต่อแล้ว ตอนนี้ฉันเลือกตัดสินใจมีชีวิตในปัจจุบัน ฉันมีความสุขกับปัจจุบัน ฉันสงบสุขกับทุกสิ่งที่ผ่านมา ฉันมีความสุขอย่างแท้จริง ร่างกายและจิตใจของฉันเบาสบายที่สุด ฉันให้อภัยกับทุกคน ฉันเต็มใจปลดปล่อยพลังงานลบออกไปจากร่างกายและจิตใจ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ฉันขอรีเซ็ตจิตใหม่ เป็นคนที่มีความสุข อยู่กับปัจจุบัน สงบกับปัจจุบัน รวมถึงสงบสุขกับอดีต ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยทุกคน ฉันเข้าใจ ฉันรับผิดชอบ ฉันเรียนรู้ว่าจักรวาลสอนอะไรกับฉัน ฉันตั้งจิตใจ ขอยกทุกอย่างที่ฉันหนักใจในตอนนี้ออกไป ขอยกความกลัวออกไป ขอยกความเสียใจออกไป ขอยกความรู้สึกผิดออกไป จากนี้ฉันตั้งจิตตั้งใจ เป็นคนที่มีความสุขกับปัจจุบัน อะไรก็ตามที่ผ่านมาแล้ว ฉันให้อภัย ฉันอโหสิกรรม ฉันทำดีที่สุดแล้ว และฉันเข้าใจตัวเอง เข้าใจผู้อื่น ฉันแค่รับผิดชอบ ฉันแค่รับผิดชอบ ขอบคุณจิตใต้สำนึกที่เก็บฉันไว้ให้ปลอดภัย ตอนนี้ฉันกำลังจะไปต่อแล้ว ตอนนี้ฉันเลือกตัดสินใจมีชีวิตในปัจจุบัน ฉันมีความสุขกับปัจจุบัน ฉันสงบสุขกับทุกสิ่งที่ผ่านมา ฉันมีความสุขอย่างแท้จริง ร่างกายและจิตใจของฉันเบาสบายที่สุด ฉันให้อภัยกับทุกคน